เคมีมันตรงกันนะคะทุกคน ไม่มีใครชวนกลับบ้านนะ อันนี้ยังไม่ถึงเทศกาลหาเห็ดนะ จะบอกให้ <laughs> ถ้าถ้าหน้าเห็ดนี่ยิ่งกว่านี้อีกไปไปไปลูกเดียว <laughs> นี่ คนคนคนมารับ ทางลงแม่น้ำค่ะ มีเรือด้วย
ดูเรือลำนี้ดิ
น่าสงสารเนาะ
โอ้น่าสงสารอ่ะ
นอนข้างใต้ได้แล้วนะ
ดูดิน่าสงสารจังเลย
อืม ทุกคนค่ะ ครั้งแรกอีกเช่นกันค่ะ หน่อไม้ฝรั่งป่า อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งป่านะคะ อันนี้คือใบมัน ใบมันจะยาวๆแบบนี้เนาะ น้องเหมียวบอกว่าอร่อยหักเปาะหักเปาะ เราต้องเอาไปลองนะคะ นี่ หักเปาะจริงๆ ปาด ปาด เสียงหักแค่ได้ยินก็ฟินแล้ว
ฟินมาก เอาไปลวกก่อนนะ
อืม
ลวกใช่ไหม ลวกแล้วก็ เหมือน เห็นไหมในภัตตาคารในภัตตาคารบางทีเขาจะแบบว่า
นี่ โอ้โห ฟินค่ะ
ตัวบาส ตัวบาสก็เป็นพวกที่อยู่ในป่า
ป่า อือหือ อือหือ เปาะเปาะค่ะ
เปาะๆเลยอ่ะ
อืม ดูดิ มันขึ้นปนอยู่กับ หญ้า แต่ว่ามันเยอะมาก ต้องนั่งลงแล้วก็กวาดสายตาไป ออกรูไหนออกรูนู้นปะ ทุกคน วันนี้มากับน้องสาวนะคะ มากับมะเมียว เราได้เรียนรู้ผักป่าไปในตัว ได้ผักฟรีกลับบ้านไปในตัว น้องบอกอันนี้ของแซ่บค่ะ เด็ดเอาแต่อ่อนๆนะ อวบ ปาติโท
ที่ผักสักหน่อย
การไม่ค่อยอวบแต่ว่า ปริมาณเยอะค่ะ <laughs> เราเน้นปริมาณ
เราเน้นปริมาณเราไม่เน้นคุณภาพอ่ะ
<laughs> เออ ถ้ามันเลือกได้เราก็จะเน้นคุณภาพนะ อันนี้เลือกไม่ได้เราก็เน้นปริมาณเนาะ ค่ะทุกคน น้องบอกว่า
ยืนงง
ยืนงงในดงหน่อไม้ฝรั่ง
ในดงหน่อไม้ฝรั่ง
นู่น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 
ไม่เก็บ ไม่เก็บ
เออน้องบอกว่า
ไม่เก็บ ไม่เก็บจ้ะ
มายืนลุ้น
ได้ลายแล้ว ไม่เก็บได้ลายแล้ว
หยิ่งนะ พอมีเยอะแล้วหยิ่งค่ะ
ปวด
ปะนะ ที่เราบอกว่าเน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ ตอนนี้เน้นคุณภาพแล้วนะคะ เลือกเอาแต่อวบๆ <laughs> เลือกเอาแต่อวบๆแล้วค่ะ เพราะว่าพอมันมีเยอะๆมันเลือกได้เนาะ ปาดทิเถอะ นี่ไงฟังเสียง อืม ฟินไปไหน ปัติโทดังเป๊าะ อืม ดูดิ โพดโพบักโมบักแตง อืม รสชาติคือกันกับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ น้องบอกมา ปาติโท อือหือ พาดฟังเสียง คือมาฟิน ไอเหมียวหนีแล้วค่ะ เจอหนอน <laughs> ป่าก็มีนะคะ
อุ้ยดูดิเป็นโอ้โหดูดูดู
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝรั่งศึกษานก
พี่ดูเป็นเม็ดหมดแล้วอะ
เราศึกษาผักป่า อืม นี่
เป็นเม็ดหมดแล้วอะ
เป็นเม็ดแล้ว เดี๋ยวพอมันนั้นมันก็แก่แล้วมันก็แตกกระจายแล้วมันก็แพร่ขยายอีกนะ
แล้วก็
มีสูญพันธุ์ง่ายๆนะ
แล้วก็ไม่มีสูญพันธุ์บางคนก็
ไม่มีทาง
บางคนก็โอ้ยเหลือเกิน
อืม เก็บกลัวไปกินล้างกินผ่านมันไม่มีทางสูญพันธุ์ค่ะทุกคน มันมีแต่จะมีเพิ่มขึ้น
ช่อหนึ่งอะมีไม่รู้กี่เม็ด
น้ำใสและเย็นเห็นตัวปลา เหมียวพามาเก็บตำลึงค่ะ
อย่างอวบเลยอะ
ตำลึงฝรั่ง
อวบมาก
ว่าจะกล้ากินก่อนเปล่า <laughs> จะกล้ากินหรือเปล่าก่อน
เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่บ้านเราเลยนะ มันเหมือนมากเลยนะพี่โม
เหมือนจริง
เหมือนจริงนะ
เออ ทั้งยาวทั้งอวบ